โยมหลายท่านที่เคยไปอินเดีย ก็จะ ได้พบ ประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่เป็นผู้ที่มีความงดงามของพุทธศาสนาคือพระธรรมคำจัง พระธรรมคำจังเป็นผู้ที่ละเอียด จารีตโดยการไปที่อินเดียก็บันทึก ว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์อยู่ตรงไหนที่พุทธเจ้าตรัสรู้ปรินิพพาน นั้นจะมาจำลองภาพเป็นภาพถ่ายมาหมด ที่สี่ตำบลที่แดนพุทธภูมิ นั้นพอ ไป ก็ไปศึกษาประวัติศาสตร์ของ พระธรรมคำจังว่าท่านเป็นคนที่ได้ช่วยสืบพุทธศาสนาที่ค่อนข้างโดดเด่น ในพุทธศาสนาที่โดดเด่นก็มีท่าน พระเจ้าโศก รุ่นหลังก็คือพระธรรมคำจัง และก็คนที่เรียกร้องต้นโพพระศรีมหาโพธิ์ที่ชาวพุทธประเทศไทยหรือทั่วโลกได้ไปกราบไหว้ก็คือมาจาก ธรรมปาละ และก็ท่านเลขาธรรมชาติคนพม่าชื่อท่านอูถัง เพราะว่ามหันต์ครอบครองนั่นคือประวัติศาสตร์ พอในสุด ประเทศอันอินเดียเนี่ย โดน อังกฤษปกครอง พุทธศาสนาหายจากไปอินเดียเจ็ดร้อยปี ไม่มีร่องรอยมีแต่ ไม่ค่อยชัดเจน นักโบราณคดีของอังกฤษเนี่ยมาก็เลย เห็นว่ารู้ว่าเป็นพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองที่อินเดียแต่หาหลักฐานไม่ได้ หาต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ชัดเจนก็ไม่ได้หาที่ประสูติตรัสรู้ที่ไหนก็ไม่ชัดเจน นั่นท่านดรคันซิมแฮมเนี่ยก็เลยไปที่ซีอาน ไปซีอานแล้วไปดูบันทึกของพระธรรมคำจังบันทึกไว้ก็เลยมารอยได้รอยเนี่ย ที่เราชาวพุทธประเทศไทยทุกวันนี้นักการเมืองหลายท่านรู้สึกดวงตกรู้สึก ไม่ค่อยดี นะ ก็จะไปไหว้พระที่แดนพุทธภูมิ ก็จะเห็นอานิสงส์การไหว้พระตรงนั้นนะชัดเจนมากก็คือไปเห็น ท่านดรแคสแมนมันก็เลย เห็นว่า ได้หลักฐานจากพระธรรมคำจัง ก็เลยมาได้ต้นโพรอยเขียนบันทึกไว้หมดนั่นแต่มาคิดถึงว่าเอ๊ะประเทศไทยเราเนี่ย พอทำศาลานี่ศาลาปฏิบัติธรรม ท่านเชื่อไหมว่าพระพุทธรูปองค์นี้ตั้งแต่เดินทางไปประมาณห้าหกครั้งไปอินเดียไปที่จีน พอเอามาเนี่ย เอามาก็ตั้งบนต้นน้ำพุที่วัดเนี่ยพอเอามาตั้งเนี่ยด้วยความไม่คิดว่าจะให้พระเณรที่วัดหรือคนที่วัดได้สวดมนต์ พอเอามาแล้ววางที่ไม่เหมาะก็เลยต้องให้สวดมนต์ยี่สิบสองคืน ยี่สิบสองคืนหกโมงเย็นถึงโมงเช้าแล้วก็ยกขึ้นมาบนนี้ ท่านเชื่อไหมตั้งแต่มาตั้งบนนี้เนี่ย มีคนมาสวดมนต์ทุกคืน หกโมงเย็นถึงโมงเช้าไม่นอน นะ อยากจะเล่าให้ท่านฟังว่าพุทธศาสนาถ้า อาตมาได้ทำเป็นโปรแกรมพระศาลาหลังนี้จะมาสร้างด้วยการแปลอธิษฐานที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ อยากจะเล่าให้ท่านฟังว่า พอไปอธิษฐานเสร็จเนี่ยอาตมาไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว พออธิษฐานเสร็จสามวันมาอยู่ประเทศไทยสามวันก็จะมีเศรษฐี ได้ยินว่าท่านจะสร้างศาลาราคาเจ็ดสิบสองล้านผมขอบริจาคคนเดียว อาตมาเลยไม่ให้บริจาคบอกว่าเพราะว่า อาตมามีคนนับถือมีชนชั้นมีทั้งคนจนและมีทั้งคนมีฐานะ นั้นอยากให้โยมช่วยสักอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งเหล็กอย่างหนึ่งแต่ก็พอดีโยม โยมคนที่มีฐานะนั้นเขาก็บอกถวายรู้สึกจำประมาณสักหมื่นห้าแล้วก็ไม่มาเลย แต่ว่าอาตมาสร้างสองปีไม่เสร็จเนี่ยโยมเข้ามาช่วยกันแล้วกัน นั่นศาลาหลังนี้สร้างโดยการสวดมนต์อยากให้เล่าท่านฟังนิดหนึ่ง สวดมนต์วันพระวันเดียวพระศาลาราคาไปถึงสองร้อยล้านตลอดสวดแค่หกโมงเย็นถึงโมงเช้าทุกวันพระ ก็จะพระเจ้าจะนำคนผู้มีบุญมา ช่วยสร้างเอง นั่นคือ